สวัสดีครับ วันนี้ก็ ครูจะปล่อยเป็นคลิปสุดท้ายของวันนี้แล้วครับ วันนี้ครูปล่อยให้นักเรียนไปประมาณ 2 คลิปแล้วใช่ไหมครับ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ 3 ปิดท้ายคืนนี้ครับ ในความเป็นจริงแล้วครับ ครูตั้งใจทำคลิปให้นักเรียนเห็นภาพว่าข้อสอบกพ.ไม่ได้ยากมากครับ ดังนั้นอยากให้ทุกคนตั้งใจอ่านหนังสือดีๆครับ ปูพื้นฐานให้แม่นๆ แล้วเราจะรู้ว่า เราทำข้อสอบกพ.ได้แน่ครับ ที่นักเรียนทำไม่ได้ เพราะว่านักเรียนมีพื้นฐานไม่ดีพอครับ ถ้าเรามีพื้นฐานดีพอยังไงก็ทำได้ นักเรียนจะสังเกตทุกๆครั้งนี่คือข้อสอบจริงนะครับ ที่ครูเอามาเป็นการจดจำของผู้เข้าสอบครับ ครูก็รวบรวมมาเฉลยให้ดู แต่อยากให้นักเรียนรู้ว่าเนี่ยเห็นข้อสอบจริงใช่ไหมครับ มันก็เป็นตัวยืนยันชัดเจนแล้วว่า กพ.ไม่เคยออกข้อสอบม.ปลาย ออกเพียงม.ต้น แต่ว่าเวลากพ.เขาออกเขามีลูกเล่น เขามีเล่ห์เหลี่ยมครับ มันไม่ได้ออกตรงไปตรงมา แต่หากนักเรียนมีพื้นฐานดี เขาจะออกเล่ห์เหลี่ยมมุมไหน นักเรียนก็สามารถทำได้อยู่ดี ถูกไหมครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ครูย้ำเสมอให้อ่านหนังสือ ไม่ว่าจะเล่มสีม่วง หรือในอนาคตที่ครูจะแนะนำเล่มม.ต้น นักเรียนก็จะได้ความรู้เพียงพอต่อการสอบแน่นอนครับ หลายๆ ครั้งที่นักเรียนวางแผนการสอบผิดพลาด มาก่อน นับจากนี้ครูหวังว่า นักเรียนคงวางแผนกันไม่ผิดพลาดแล้ว อันเนื่องมาจากว่าครูได้แนะนำ ทุกๆอย่างที่ควรจะรู้เกี่ยวกับการสอบ หวังว่านักเรียนคงนำไปประยุกต์ใช้ครับ ไปปรับใช้กันได้ ตามครูได้ครับนักเรียนไม่ผิดหวัง เพราะครูเคยสอบมาก่อนอยู่แล้วครับ ครูไม่ได้นึกจะสอนก็สอนเลยครับ ครูเคยสอบมาแล้วครับ ไปสอบมาแล้ว ดังนั้นก็เชื่อครูครับนักเรียนลองทำตามครูดู แล้วนักเรียนจะมีโอกาสสอบผ่านอย่างแน่นอน ไปเริ่มกันเลย โจทย์ข้อนี้นักเรียนเห็นใช่ไหมครับ โจทย์บอกว่า 2x บวก 3y เท่ากับ 6x ลบ y แล้วก็ไม่เท่ากับ 0 แล้ว 7x ลบ y ส่วน x บวก y เท่ากับเท่าไหร่ โจทย์ก็ให้ช้อยมา เราเห็นข้อนี้เรากังวลใช่ไหมครับนักเรียน หลายๆคนไปกังวลตรงนี้ครับ ครูตัดให้ดูนิดนึง ตรงนี้ไม่เกี่ยวหรอกครับนักเรียน เขาให้มาขำๆ เขาให้มาให้นักเรียนรู้ว่าตัวเลขแต่ละตัวครับ ไม่ได้เป็นศูนย์ เพราะว่าถ้าเป็นศูนย์เกิดอะไรขึ้นนักเรียน ครูจิ้ม ครูทำให้นักเรียนเข้าใจลึกซึ้งเหมือนเดิม ถ้าเป็นศูนย์นะครับ มันจะทำให้ส่วนมีโอกาสเป็นศูนย์ จำได้อยู่ไหมครับที่ครูสอน1ส่วน0เนี่ย ถ้าส่วนเป็นศูนย์เห็นไหมครับ มันหาค่าไม่ได้ มันจะไม่เป็นไปตามหลักคณิตศาสตร์ประการปกติ เป็นการแก้สมการระดับม.ต้นหนักกว่านั้นครับครูบอกเลยเพียงแค่ม.1 ในคณิตพื้นฐานด้วย ถ้าหลายคนเคยเรียนครับคณิตม.ต้นนะครับมันจะมีคณิตพื้นฐานกับคณิตเสริมถูกไหมครับหรือเราเรียกคณิตเพิ่มเติมถ้าถามครูว่าคณิตพื้นฐานกับคณิตเพิ่มเติมอันไหนยากกว่าแน่นอนคณิตเพิ่มเติมยากกว่าเยอะสมการจะซ้อนเยอะมากครับ แล้วกพเราออกอันไหนถูกไหมครับกพออกคณิตพื้นฐานเห็นไหมครับกพก็เลือกมาอย่างดีกพไม่ได้ออกคณิตเพิ่มเติมอันเนื่องมาจากว่าคณิตเพิ่มเติมบางห้องเรียนในโรงเรียนปกติจะไม่ได้เรียนครับ แต่คณิตพื้นฐานทุกคนต้องเรียนดังนั้นกพจึงออกป.6 ถึงม.ต้นแต่ของม.ต้นเนี้ย มันจะออกคณิตพื้นฐานครับไม่ได้ออกคณิตเพิ่มเติมเห็นภาพใช่ไหมครับก็คือออกอย่างง่ายนั่นเองนักเรียนดูวิธีแก้สมการข้อนี้ครับไปดูที่โจทย์โจทย์บอกว่า 2x บวก 3y ครูลอกมานะครับ ครูลอกมานิดนึง โจทย์บอกว่า 2x บวก 3y เท่ากับอะไรครับขออนุญาตกลับไปที่โจทย์เท่ากับ 6x ลบ y เท่ากับ 6x ลบ y แบ่งกระดานนิดนึงครับครูจะทำจบให้ในทีเดียวเลย ต่อไปนักเรียนรู้จักการจัดรูปใช่ไหมครับการจัดรูปคืออย่างนี้ครับนักเรียน x กับ x อะครับต้องมาอยู่ด้วยกัน ครูใช้สี แล้ว y กับ y ก็ต้องมาอยู่ด้วยกัน เห็นไหมครับให้นักเรียนมองง่ายๆมองฝั่งมากครับ ฝั่งมากคือ ฝั่งนี้ใครมาก ฝั่งนี้ 6x มากเอา 6x รอไว้เพราะว่า 6x มากกว่าใช่ไหมครับ 3y 2x ตรงนี้ใช่ไหมครับ 2x 2x มันน้อยกว่าย้ายมาลบครับเพราะว่าตรงนี้คือเครื่องหมายเป็นบวกก็ต้องย้ายมาลบ 2x ตรงนี้ เห็นภาพไหมครับจัดรูปปกติเลย อีกฝั่งหนึ่ง 3y มากกว่าใช่ไหมครับ 3y มากกว่าก็เอามาไว้กับที่ 3y แต่ฝั่งนี้น้อยกว่าแต่ตรงนี้เป็นลบใช่ไหมครับก็ย้ายไปเป็นบวก เห็นภาพไหมครับ 3y บวก y ได้ 4y 6x ลบ 2x ได้ 4x เห็นภาพไหมครับ4มัน4เหมือนกันถูกไหมครับตัดกันได้ หลักคณิตศาสตร์ปกติ นักเรียนก็เลยจะทราบว่าณตอนนี้ x ของเรา y กับ x มันเท่ากัน กลับไปให้ y เท่ากับ x มันเท่ากันแล้วให้เท่ากับเลข1เพราะว่าครูเลือกเลขง่ายสุดเลย ก็มันเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่เท่ากับ0ถูกไหมครับให้เป็น1เลยต่อไปโจทย์ถาม 7ครูให้ค่ามันเป็น1แล้วถูกไหมครับนักเรียนก็แทนค่าครับ ครูแทนค่าแล้วนะ ก็เท่ากับ7วงเล็บมันเป็น1แล้วก็ลบกับ1ทุกตัวเป็น1หมด x x คือ1 y คือ1แต่ x คือ1 y คือ1ด้านบนครับ7คูณ1ได้7ถูกไหมครับ7ลบ1ด้านล่าง2ต่อครับ7ลบ1คุยค่อยทำให้ดูถูกไหมครับ7ลบ1เหลือ6 6ส่วน2เศษส่วนอย่างต่ำ2 1 2 2 3 6คำตอบคือ3ให้รู้ว่า x เท่ากับ y ปุ๊บให้ x และ y เป็นอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่0ครูให้เป็นเลข1เพราะง่ายสุดถูกไหมครับแทนค่า1ลงไปในสมการ ก็แทน1ตรงนี้แทน1ตรงนี้ แทน1ตรงนี้แล้วก็หารเศษส่วนธรรมดา ก็ได้ออกมา3ได้คำตอบแล้ว เป็นไงบ้างครับนักเรียนสมการ สิ่งที่นักเรียนคิดว่ายากกพ.ไม่ได้ออกยากกพ.ออกสิ่งที่นักเรียนไม่รู้มากกว่า เมื่อนักเรียนไม่รู้ไม่ว่าเขาจะออกป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 ม.1 ม.2 เราก็ทำไม่ได้อยู่ดีพูดให้ฟังเล่นๆเหมือนนักเรียนเล่นเกมเกมนึง นักเรียนเล่นเก่งนักเรียนเก่งกว่าเพื่อน แต่นักเรียนไปเล่นเกมอีกเกมนึงที่ไม่เคยเล่นมาก่อน ต่อให้ไปเล่นกับเด็กประถมเด็กอ่อนนักเรียนก็แพ้เขาเพราะเขาเล่นทุกวันเห็นภาพไหมครับ คือความรู้อะครับนักเรียนมันไม่ได้วัดกันที่ว่าใครฉลาดใครโง่นักเรียนความรู้จริงๆอะครับวัดที่รู้กับไม่รู้ก็แปลว่านักเรียนอ่านมามีโอกาสสอบได้นักเรียนไม่อ่านมาแน่นอนมีโอกาสสอบตก ถูกไหมครับคนเราถ้าจะฉลาดกว่ากันอะมันก็มีบ้างเรียนหัวสมองแต่มันไม่เยอะมากครับ คนเกิดการเรียนรู้ได้ครับเราไม่ฉลาดมากแต่เราเรียนรู้บ่อยๆนักเรียนก็ได้ไปเองนักเรียนทราบอยู่แล้วครับ มนุษย์เกิดจากการเรียนรู้นั้นไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิดโอเคนะครับ หวังว่า ข้อสอบข้อนี้จะช่วยยืนยันอีกทีหนึ่งว่ากพ.ออกไม่ยากแต่นักเรียนทำไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีพื้นฐานดังนั้นอยากทำกพ.ได้ไปปูพื้นฐานให้แม่นๆดูครูติดตามครูไว้ดูซิว่าครูทำข้อสอบยังไงต้องรู้เรื่องไหนบ้างครูแนะนำอย่างไรลองไปอ่านซิ ถูกไหมครับฝึกทำแบบฝึกหัดซิเราจะคล่องเองครับ ฝากไว้สำหรับคืนนี้ครับเรียนกพ.ไม่ได้ยากอย่างที่คิดแต่ที่ยากเพราะนักเรียนไม่ได้อ่านที่ยากเพราะนักเรียนไม่ได้เตรียมตัวที่ยากเพราะนักเรียนคิดจะอ่านวันเดียวและสอบถูกไหมครับ ให้เวลากับมันนิดนึง ทำแบบฝึกหัดนิดนึง อยากสอบผ่านอยากเป็นข้าราชการก็ต้องแลกหน่อยครับอดทนหน่อยพยายามหน่อยถูกไหมครับไม่มีสิ่งใดได้มาโดยง่าย ทุกความสำเร็จล้วนแล้วแต่เกิดจากความพยายามดังนั้นจงพยายามครับ สำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้ครับเรียนอีกหนึ่งคลิปสำหรับวันนี้ครับไว้เจอครูในคลิปต่อๆไปในวันอื่นสำหรับวันนี้ก็ น่าจะหมดแล้วครับคลิปสุดท้ายครับสวัสดีครับ